โอ้โห
อ้อนอ้อน
โอ้โหชุดสวัสดีครับคุณสิริสวัสดีครับคุณตำรวจ
Charge complete.
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แบบว่าคุณตำรวจครับเอารถออกให้หน่อยได้ไหมครับอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
มัน
ใช่แล้วค่ะ
อ่าฮะใช่เหรอคุณตำรวจด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ฮะขาด้วยเหรอ
ขอแบบว่าคุณตำรวจครับ ขอช่วยให้ผมเอารถออกจากรูได้ไหมครับ
ได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหม
รู้ด้วยเหรอ อ่ะ คุณตำรวจครับช่วย ให้ผมเอารถออกจากรูนี้ได้ไหมครับ
แกฉันอยากได้เขาอะแกคิม
เอา
อะ
ตึกเหรอ ใช่
หรอ
ใช่เขาปักมาเนี่ย
คุณตำรวจ
ว่าไงคะ
รถมันติดอะครับมันจะออกได้ไหมอะ
วิอ้อนอ้อนได้ไหมคะเดี๋ยวจะทำให้ฟรีเลยค่ะ
โอ้โห
อ้อนอ้อน
โอ้โหชุดสวัสดีครับคุณสิริสวัสดีครับคุณตำรวจ
Charge complete.
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แบบว่าคุณตำรวจครับเอารถออกให้หน่อยได้ไหมครับอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
มัน
ใช่แล้วค่ะ
อ่าฮะใช่เหรอคุณตำรวจด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ฮะขาด้วยเหรอ
ขอแบบว่าคุณตำรวจครับ ขอช่วยให้ผมเอารถออกจากรูได้ไหมครับ
ได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหม
รู้ด้วยเหรอ อ่ะ คุณตำรวจครับช่วย ให้ผมเอารถออกจากรูนี้ได้ไหมครับ
แกฉันอยากได้เขาอะแกคิม
เอา
รบกวนหน่อยนะครับ
เอาให้ค่ะเอาให้ค่ะ
มันออกได้ออกได้ใช่ไหมครับ
อ๋อเปิดปลดล็อกเลยนะคะปลดล็อกค่ะ
เอ้ยผมโทษที โทษทีครับโทษทีครับ
คุณนี่ชอบออกมาเข้ารูซอกอะไรชอบชอบซอกซอกรูๆนะเนี่ย
ห้าหมูครับ
คุณทำอะไรมานะคะเราค้นตัวดิ
อ่ะ
ดูคุ้นๆนะ
ฮะ อะไรเนี่ยค้นได้ไหมครับ
คุณมาทำอะไรโซนนี้คะคุณมาทำเอ้ย
คือผมก็เขินรถเล่นนะครับแล้วมันก็แบบ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
อ๋อเหินรถเล่น
โอเคครับ
เหินเหินด้วย
เจอ
ใช่ครับ
คนได้ไหมคะ
เจอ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 
เจออะไรคะ
เจออะไรครับ
เจอโทรศัพท์เชิญเลยครับ
มีเบอร์ไหมคะมีเบอร์ไหม
อ๋อ มีครับเบอร์มีครับ
เจ๊เจ๊เอารถออกให้เขาก่อนไหม
เอ้าพูดนานๆจะเจอผู้ชายทั้งทีก็ต้องคุยหน่อยเป็นเรื่องปกติไหม
คนนี้ก็ไม่เท่าไหร่อุ้ย
มันออกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เด้งอ่ะ
อุ้ย
ออกได้ค่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากเลยครับ
อุ้ยขอบคุณอย่างนี้ได้เหรอเจ๊
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะคุณหนีไม่ได้
ฮะ
ไม่มันไม่พอค่ะไม่พอไม่พอ
ทำไมล่ะ ต้องยังไงอะ
กอดแล้วก็ขอบคุณได้ไหมคะกอดกอดกอดแล้วก็ขอบคุณได้
นี้นะคะ
มันจะดีเหรอครับแบบนั้นนะ
ไหม เอาเขาเรียกว่าการให้กำลังใจค่ะดิฉันเหนื่อยมากเลยค่ะกับการไล่เคสแล้วก็ต้องมาช่วยประชาชนนะคะ
ฉันจะให้ฟ้าเป็นพยาน
อ่า
ว่าเธอจะขอบคุณพวกฉันสองคน
ใช่ให้ฟ้าเป็นพยานอันนี้มันเป็นการขอบคุณนะคะไม่มีอะไรเกินเลยโอ้โห
ขอบคุณครับ
อืมอืม
หืม
ขอบคุณนะครับคุณตำรวจ
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่อยากกราบอะค่ะไม่ชอบผู้ชายกราบ
เอ้า
เออฮักอะค่ะฮัก
ฮักฮักได้ไหมคะฮัก
ที่แปลว่ากอดฮักกันจะได้ไหม
พัก
ฮักกันสักครั้งได้ไหม
พักไม่ได้ครับพักไม่ได้จริงๆ
ทำไมอะคะ
พักไม่ได้พักไม่ได้ฮะ
ทำไมอะมีเมียแล้วเหรอคะ
พัก อ่ะไม่ใช่ครับ
เอ้า
แต่มันทำไม่ได้ครับทำไม่ได้จริง
ทำไมอะ ฮักหลอกๆก็ได้ฮักหลอก
ๆนะนะครับ หลอกๆครับกอดก่อนนะขอบคุณนะครับสู้ๆนะครับ ได้ไหม
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
ฉันเบื่อแล้วอะไปไปเถอะ
เอ้ย
โทษทีนะครับโทษทีนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ หลอกเล่นนะหลอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
หยอกเล่นนะคะไม่มีอะไรนะหยอกเล่นหยอกเล่น
ขอบคุณมากเลยครับ
หยอกเล่นนะคะหยอกเล่นนะคะหยอกเล่น
ว่างๆ ถ้า ถ้าติดอยู่ในรูอีกก็บอกนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
อ๋อโอ เคครับเดี๋ยวผมไปเข้ารูใหม่นะครับ
พอดี
เฮ้ย
ครับ
เก้าเก้าหกเก้าห้าศูนย์ค่ะส่งมาเลยค่ะเบอร์นี้
เฮ้ย
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
บันทึกก่อนค่ะฉันเป็นห่วงมากๆเลยค่ะประชาชนแบบว่าเดี๋ยวติดรูอีกนะคะฉันรับไม่ได้ที่ผู้ชายขับรถติดรูนะคะมันดูไม่
อ่ะ ครับ อ๋อ อ๋อก็จริงครับ
professional เท่าไหร่ค่ะ
ก็จริงเลยครับผมใช่ครับ โอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยว ผมไม่รบกวนแล้วดีกว่าครับขอบคุณนะครับ
เราเล่นนะคะเราเล่นเราเล่นเราเล่นเขาจะกลัวไหมเราอ่ะเออ
บ๊ายบายนะคะขับรถโดยสวัสดิภาพ
แกเดี๋ยวเขากลัวเรา
แล้วคิดเอาสิถ้าฉันน่ะไปเจอเขาไปเจอฉันในสภาพอีกสภาพหนึ่งฉันเขาจะไม่นับถือฉันแล้วนะ
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็ลืม
ก็ไม่เหลือแล้วล่ะแกฉันคิดว่าไม่เหลือละ
พวกนี้เขาลืมง่ายตายเอ้ยแกใครอ่ะ
ไม่ลืม เอ้า ไม่รู้เหมือนกันแกใครอ่ะ
ฉันคิมดมเฮีย
คิมดงฮีคิมดงคิมดงฮี อาโนวะโก โกตัวไหน ฉันก็รั่วเหมือนกันนะเนี่ย
อืมพอเรามาด้วยกันนี่ฉันใส่เกราะไม่พักเลย มีอะไรให้ตำรวจช่วยอีกไหมอ่ะ
เราก็ได้แต่แซวน่ะถ้าทำจริงเราคงทำไม่ได้อ่ะ
ทำไม่ลงใช่ไหมล่ะ
ฉันทำไม่ลงว่าฉันมีหวานใจอยู่แล้วฉันทำไม่ลงหรอก
อืมจริงเหรอครับ
แต่ถ้าแอบทำก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาก็ไม่อยู่นะผมก็อยู่
เออก็จริง
ถามคนเอาคนที่อยู่สิอย่าเอาคนที่ไม่อยู่
อีพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกมีข้าวกินยังมีข้าวกินยังคิม
อิ่มแล้ว อยากกินข้าวอยากกินอย่างอื่น
กินอีกไม่ได้หรอ กินอะไรอะกินตีน
เออชอบอะไรอย่างนั้นอ่ะไป
เออ เออดีว่ะเรียกว่าดี
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.